สวัสดีครับที่นี่ดีเจริญฟาร์มครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทิ้งปัญหาไว้นะครับว่า หมูของคอกของผมเนี่ย มันเจอปัญหาถ่ายเหลว นะครับถ่ายเหลวคือถ่ายแบบไหลเป็นน้ำเลยอะ่ะ ทั้งตัวก็ เอ่อแค่เป็นถ่ายออกมาแต่ไม่เป็นก้อนนะครับ ผมเจอปัญหานี้นะครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้อาหารยี่ห้อนี้ นะครับท็อปฟีดนะครับอาหารยี่ห้อนี้แล้วนะครับท็อปฟีด นะครับ ของเก่าจะเป็นโปรเกตตัวนี้ครับนะ ก็ลองวิเคราะห์ปัญหาดูแล้วครับว่า ไม่ได้เกิดจากอาหารนะครับไม่ได้เกิดจากยี่ห้ออาหารนะครับเข้าใจผิดนะครับโอ้โหไปเปลี่ยนยี่ห้อซะงั้นนะครับแต่ยังไงยังไงครับก็ได้เปลี่ยนเป็นท็อปฟีดแล้วนะครับก็เปลี่ยนใช้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเอ่อเพื่อเป็นการขอโทษอาหารยี่ห้อนี้เขานะครับเดี๋ยวผมโฆษณาให้เขาหน่อยนะครับ เอ่อถ้าใครนะครับอยู่ในอำเภอ จตุรพักษ์พิมานนะครับเกษตรวิสัยอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อาหารยี่ห้อนี้ราคาไม่แพงนะครับถ้าเป็นท็อปฟีดเนี่ยในพื้นที่ของผมเนี่ยราคาแพงสุดเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ถูกถูกกว่าเยอะนะครับถูกกว่าเยอะแล้วก็เขามีบริการส่งฟรีถึงหน้าฟาร์มเลยนะครับก็คือโทรสั่งได้เลยนะครับว่า เอ่อจะเอากี่กระสอบสิบกระสอบยี่สิบกระสอบหนึ่งกระสอบสองกระสอบสามกระสอบเนี่ยเขาส่งให้หมดนะครับแล้วก็แค่โอนเงินผ่านบัญชีเขาหรือรอจ่ายเงินปลายทางเลยก็ได้นะครับสองสอบสามสอบก็ส่งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณสั่งสักประมาณถึงยี่สิบสอบเนี่ยสั่งวันนี้คุณก็จะได้วันนี้เลยแต่ถ้าเกิดคุณสั่งหนึ่งสอบสองสอบสามสอบวันนี้ สั่งวันนี้อาจจะได้พรุ่งนี้สั่งวันนี้อาจจะได้มะรืนนี้ก็ได้เพราะว่าเขาจะต้องรวมออเดอร์หลายๆออเดอร์ไว้นะครับแล้วก็มาส่งทีเดียวเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายเขานะครับดีนะครับเนี่ยอันนี้ดีเลยคือไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเนี่ยไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเข้าเมืองไปไปซื้อประหยัดเวลาด้วยนะครับเนี่ยสำหรับใครที่ไม่มีรถ แต่พอผมเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อนี้ ท็อปฟีดเนี่ยผมต้องซื้อเองนะครับ ต้องซื้อเองต้องเสียค่าน้ำมันรถไปซื้อเนี่ยซึ่งระยะทางจากเนี่ยไปถึงนู่นน่ะก็ประมาณสักสิบห้า สิบหกกิโลไปกลับก็ค่าน้ำมันประมาณสักร้อยหรือสองร้อยบาทอะเนี่ยทุกครั้งที่ไปซื้อแต่ถ้าเกิดคุณซื้อยี่ห้อนี้ฟรีส่งฟรีถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับจะโอนก็ได้จะเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากจะได้ ในพื้นที่ใกล้เคียงนะอยากจะได้ เบอร์โทรศัพท์ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคมาตามต่อนะครับสำหรับปัญหา หมูท้องเสียของผมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหมูที่ผมคัดแยกออกมามันโดนกัดนะครับเรามาดูขี้ของเขานะเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ คอกก็ล้างทุกวัน นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เหลวอยู่เพราะว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอาหาร นะครับเปลี่ยนถ่ายอาหารเปลี่ยนจากโปรเกตมาใช้ท็อปฟีดนี่แหละนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับอาหารครับผมเข้าใจผิดนะฮะ ก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอาหารพอเปลี่ยนยี่ห้อเนี่ยมันก็จะท้องเหลวเป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวนี้ก็กำลังเปลี่ยนครับเห็นไหม ตัวนี้เป็นหมูสี่เดือนแล้วนะครับสี่เดือนแล้ว นะสี่เดือนแล้วก็โตได้แค่นี้ เพราะอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเก้า เก้าตัวคอกนี้เก้าตัว ดูขี้เขา เหลวนะครับเหลวนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอาหาร นั่นเหลวนะครับ เหลวนะครับเพราะอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอาหารแต่ว่าถ้าเปลี่ยนอาหารได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นน่าจะเอ่อขี้แข็งขี้แข็งแน่นอนนะครับ โอเค ผมได้ลองหาวิธีนะครับว่าทำไมหมูถึงท้องเสียหมูถึงขี้เหลวนะครับก็ได้ พบกับสัตวแพทย์ท่านหนึ่งนะครับแกอยู่ในพื้นที่ของผมนี่แหละนะครับแกก็ เห็นคลิปผมนี่แหละก็เลยอาสามาดูให้ผม แกก็มาตรวจเช็คทุกอย่างนะครับแกก็มาดูอาหารนะครับเริ่มตั้งแต่ดูอาหารโอเคอาหารไม่มีปัญหานะครับดูน้ำนะครับเอาน้ำไปตรวจเช็คหาค่าอะไรต่างๆมันจะมีค่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้มันเป็นภาษาอังกฤษนะถ้าเกิดถ้ามีเนี่ยหมูท้องเสียแน่นอนนะครับแต่ไม่มีปลอดภัยนะครับ ก็ถามผมว่าล้างคอกทุกวันไหมแต่ก่อนเนี่ยผมล้างคอกวันเว้นวันครับเพราะว่าหมูอากาศมันมันเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงหน้าฝนนะนะก็เลยล้างคอกวันเว้นวันแต่พอฝนเริ่มหายเนี่ยผมก็ล้างทุกวันนะครับแกก็เลยชี้ให้ผม ชี้ดูให้ผมว่าปัญหาเกิดจากอะไรนี่ครับปัญหาเกิดจาก คราบข้างกำแพงนะครับเนี่ยตรงตรงข้ามกำแพงตัวเนี้ยนะครับ ที่ผมล้างไม่ดี นะครับผมก็ใช้น้ำฉีดธรรมดาแหละไม่ได้สนใจอะไรมากนะฉีดจุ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 ดแค่นี้ไม่ได้สนใจอะไรมากปรากฏว่า ตรงนี้แหละคือปัญหาที่ทำให้หมูท้องเสียนะครับคราบข้างกำแพงที่มันสกปรกอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่หมูมันเล่นกันเนี่ยมันก็จะมาเลียตามกำแพงเอาจมูกมาดุนดุนดุนตามกำแพงพวกนี้นะครับถ้าเกิดเราล้างไม่สะอาดพวกนี้มันจะทำให้หมูท้องเสียได้นะครับแล้วก็ น้ำเวลาเวลาหมูมันขี้เนี่ยมันเขาจะขี้เป็นจุดของเขานะครับไอ้ตรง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 ขี้เป็นจุดเนี่ยตามเหลี่ยมตามมุมลักษณะแบบนี้นะครับให้เน้นความสะอาดไว้นะครับอย่าให้มีน้ำขังพยายามทำให้มันทำให้มันแห้งนะครับ แล้วก็เนี่ย ไอ้อ่างตรงเนี้ยนะครับให้แห้งไว้นะครับเพราะว่า มันจะเกิดเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียนะครับเนี่ยอันนี้คือปัญหาที่ทำให้หมูผมท้องเสียที่จริงแล้วไม่ได้เกิดจากอาหารเลย นะครับ โอเคยังไงยังไงยังไงก็เปลี่ยนมาใช้ Top Feed แล้วก็ต้องใช้ไปเรื่อยแหละครับ Top Feed ก็ดีนะครับ Top Feed ก็ดี ในพื้นที่ของผมเนี่ย Top Feed โหแพงสุดนะครับแพงสุดเลย ราคาแพงที่สุดเลยนะครับแต่ข้อดีของ Top Feed ก็คือว่า หมูเนี่ยเวลาเชือดแล้วเนี่ยเนื้อมันจะแน่นนะครับเนื้อจะแน่นไม่เหลว ต่อให้เรา เชือดเนื้อแดงทิ้งไว้ทั้งในถังน้ำแข็งครับ สองวันสามวันเนื้อก็ยังแดงอยู่นะฮะเนื้อก็ยังแดงอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นแน่นอนครับราคามันถูกกว่า คุณภาพเนื้อมันก็ต้องลดต่ำลงมากว่านะครับ ก็ ที่บ้านผมทำเขียงหมูครับ ก็ โอเค ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องรอดูกันยาวๆนะครับ ส่วนโปรเกตตัวนี้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ราคาถูกด้วย แล้วก็ส่งส่งส่งฟรีด้วยนะครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วยเนี่ยลักษณะแบบนี้เขาเอาลงให้เลยนะ พอมาถึงปุ๊บเนี่ยเขายกลงให้เลย แล้วก็เรียงเป็น สวยๆอย่างนี้นะครับ เรียงสวยๆอย่างนี้เลย ราคาถูกส่งฟรีหน้าบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทาง ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะได้โปรเกตเนี่ยก็ทักข้อความหาผมเลยหรือคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ หมูท้องเสียในฟาร์มของผม ฟาร์มเล็กๆของผม นะครับ เดี๋ยวถ้ามันมียังไงผมจะอัปเดตให้ฟังนะครับ ว่า มันจะหายหรือไม่หาย เดี๋ยวต้องมาลองดูครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ